องคมนตรีติดตามการดำเนินงานและผลสำเร็จของโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยตาจูอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลขุนหาญ อำเภอ ขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้นายกำธน สินธวานนท์องคมนตรีติดตามการดำเนินงานและผลสำเร็จของโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยตาจูอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษที่สามารถช่วยให้ราษฎรสามารถทำการเกษตรและเพิ่มผลผลิตได้มากขึ้น โดยโครงการอ่างเก็บน้ำดังกล่าว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำริให้ก่อสร้าง เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2529 เพื่อเป็นแหล่งน้ำสนับสนุนการเพาะปลูกของราษฎรที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำทำการเกษตร ในเขตตำบลกันทรอม ตำบลโนนสูง และตำบลห้วยจันทร์ในอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เริ่มก่อสร้างในปี 2536 เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง กับเก็บน้ำในปริมาณ 22 ล้านลูกบาศก์เมตรทำให้ราษฎรมีน้ำทำการเกษตรและอุปโภคบริโภคทั้งในฤดูฝนและฤดูแล้ง รวมถึงเป็นแหล่งเพาะปลูก เพาะพันธุ์ปลาไว้บริโภคในครัวเรือนอีกด้วย
และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้นะคะ ช่วงนี้คุณบุญธริกาเอี่ยมคงศรีดิฉันปจรีสวนสินพงษ์พร้อมทีมงานทุกท่าน ขอขอบพระคุณในการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ